ผมเรียนด้วยความเคารพเป็นการกระทำที่เสียหายมาก แล้วท่านประธาน อนุญาตได้อย่างไร มีบุคคลแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้เสนอ ท่านประธานอนุญาตได้อย่างไรแต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานนะต้องมาขอโทษผม ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลาง การที่จะเอารูปบุคคลไหนออกมาผมไม่ฟ้องครับ ผมไม่ฟ้อง เพราะว่าสิ่งที่พวกท่านทำท่านเรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ตั้งสติผมฟังมาก็รู้สึกดี ผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ญัตตินี้มันเป็นเรื่องของขบวนเสด็จที่ทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่สำคัญท่าน ท่านกำลังเอาเรื่องของ